บริวารหมายถึงคนรอบข้างเรา
อา
นะคะเครื่องใช้อุปกรณ์ของน้องแชร์ทั้งหลายอะนะคะเครื่องอุปโภคทั้งหลายอะอะไรหม้อกระทะอะไรตู้เย็นอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ <laughs> ทุกอย่างเลย
บริวารหมด
อา
สัตว์เลี้ยงก็บริวารนะในความหมายของทักษะเนาะบางทีถ้าเผื่อดาวบริวารเราเสียอย่างเงี้ยนะคะบางทีน้องไม่สบาย
ค่ะ อืม อ
น้องเจ็บืไข้แทนเรา
ม ค่ะ
อะไรประมาณนี้นี่คือบริวารหมดคนที่แวดล้อมเราใกล้ชิดอ่านบริวารหมด
อืม อืม อืม
เนี่ยคือความหมายของคำว่าบริวาร
อายุก็คือโรคภัยไข้เจ็บ
อายุคือสุขภาพอันดับแรกเลยต้องอ่านนี่เลยคือสุขภาพของเราเพราะฉะนั้นดาวอายุอ่ะสำคัญที่สุดน้องแชร์
อืม ค่ะ
ใครจะอายุสถาพรคือยืนยาวถึง100 ปีเนี่ย
อืม
ดาวอายุก็ต้องแข็งแรง
อืม
นะคะอยู่ในที่ที่ดีในดวงชะตาทักษะจะต้องอ่านประกอบกับดวงชะตาเสมอ
เสมอ
เสมอเลยอายุเนี่ยมันหมายถึงสุขภาพยังไม่พอนะน้องแชร์
ค่ะ
มันหมายถึงความที่เราชอบด้วยนะ อะไรก็ตามความชื่นชอบของเราสมมติเราชอบดนตรีอย่างเงี้ยหรือเราชอบกีฬาอย่างเงี้ยเนี่ยคือดาวอายุของเรา
อืม อืม
เราจะทำสิ่งนั้นหรือไม่คนไม่ชอบเลยชอบปลูกต้นไม้
ค่ะ
เราก็จะไปชอบในสิ่งที่เราชอบนั่นคือความชื่นชอบของเรา
อืม ค่ะ
เราก็ดูว่าดาวอายุของเราเนี่ยในดวงชะตาของเราเนี่ยนะคะไปอยู่ที่ใดมันก็จะตอบมาว่าเราชอบอยู่บ้านบางคนชอบจัดบ้านมากนะคะหรือบางคนชอบไปเที่ยว
อืม อืม
ปุตตะดาวอายุไปอยู่ในปุตตะอย่างเงี้ยโอ้โหไม่อยู่กับที่หรอกค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ไปว่อนทั้งวันนะคะสนุกสนานทั้งวันอันเนี้ย
ค่ะ
มันจะบอกนั่นคือความชื่นชอบของเราแล้วก็สุขภาพของเรา
อืม
นะคะอายุเป็นมรณะไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
เรื่องมรณะเนี่ยหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บจะมาหา
โรคแรงด้วยเนาะ
โรคประจำตัวอันเนี้ยถ้าอายุนะคะไปอยู่ในเรือนมรณะหรือดาวอายุเป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ย
อา อืม
สุขภาพผู้นั้นจะ
อืม
เสียหายต้องระมัดระวัง
อืม อืม
นะคะต้องตรวจสอบตัวเองอะรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่วิธีเขาแก้เขาบอกว่าให้ไปอยู่ต่างที่
อา <chuckles> เหมือนเดิม
ต่าง เหมือนเดิมให้ไปอยู่ต่างถิ่นอายุมรณะอย่างเงี้ยนะให้ย้ายที่อยู่บ่อยๆ
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
มันก็จะช่วยลดทอนความเจ็บไข้
ค่ะ